สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่บัลโคนี คอร์ทยาร์ด ศรีราชา ทุกคนมีห้องนอนในฝันไหมครับ
มี
สีอะไรพี่ปื้มห้องนอนในฝันพี่ปื้มต้องเป็นสีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียวน้องโปรดห้องนอนในฝันน้องโปรดสีอะไรครับ
สีฟ้า
ห้องนอนในฝันของแม่มีสีอะไรครับ
สีเหลือง
เอ้าได้ข่าวว่าที่นี่เขามีห้องนอนเป็นธีมแต่ละชั้นแต่ละสีด้วยนะ ห้องนอนสีเขียวเป็นธีม forest ห้องนอนสีเหลืองเป็นธีม
ซันชาย
ห้องนอนสีฟ้าเป็นธีม
สีฟ้าเป็นธีมอะไรครับ
ธีมอะไรครับน้องโปรด
เป็นติ๊บสีฟ้า
ธีม ocean ทะเลนั่นเองแล้ววันนี้เราจะนอนห้องธีมสีอะไรครับ
สี
สีเหลือง
สีเขียว สีฟ้า
อ้าวอย่างนี้เราก็ตกลงกันไม่ได้สิ อย่างนี้เอาอย่างนี้ไหมพ่อจะพาไปดูทุกธีมทุกห้องทุกสีเลยโอเคไหมครับ แล้วเราจะตัดสินใจกันว่าเราชอบห้องสีอะไรพร้อมหรือยังครับ
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามโปรดกับพี่ปื้มมาเร็ว
ไปตามมาแล้วตามมาแล้ว อุ้ยอยู่ตึกนี้
นี่ไงห้องในฝันของน้องโปรด ocean สีฟ้าเข้าไปกันเลย ห้องในฝันของน้องโปรดเป็นสีฟ้าเป็นธีม ocean แห่งท้องทะเลนั่นเอง สไลเดอร์ลงมาเลยเหรอนี่เตียงสองชั้นขึ้นไปเลย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลย โอ้ขึ้นไปทางสไลเดอร์ก็ได้เหรอครับน้องโปรดครับว้าวโอ้โหลอดลอดเครื่องบดออกมาเลย
สามารถดูทีวีได้ด้วย
โอ้โหดูทีวีตรงนี้ก็ได้จากบนเตียงเลยเนาะ
ใช่
โอ้มีลูกบอลสีๆอยู่ข้างในด้วย
เว้ย
นี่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 น้องโปรดอะไรอันนี้ครับ หิมะเหรอครับ
ใช่
หิมะแห่งท้องทะเลเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ครับโอ้โหเด็กๆสามารถขึ้นมาเล่นได้
เพื่อนอย่าลงไป
ไม่มีเบื่อเลยอ่ะ
เพื่อน
ครับ
เราไปเราไป
เอาน้องโปรดจะสไลเดอร์ลงมาแล้วลงมาเลย แล้วคือหิมะหมุนๆเหรอครับพี่ปื้มครับ
ใช่ครับ
ครับ
เหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
อ๋อครับ
บ้านเรา เหมือนบ้านเราเลยโอ๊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 ย
โอ้ยหิมะหิมะหิมะหล่นหิมะหล่นโอ้พี่ปื้มตกพี่ปื้มตกพี่ปื้มตก เราสามารถปีนป่ายเข้าไปข้างในแล้วเราก็ทะลุถึงเตียงนอนเราได้เลยนะครับ
เพื่อน กดลุย
ห้องลับตรงไหนครับอุ้ยด้านล่างไงห้องลับ
ห้องลับ
มีบ่อบอลอยู่ด้วย นี่นะครับไหนพี่ปื้มทะลุมาฝั่งนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋ออยู่ได้แค่ใต้สไลเดอร์ใช่ไหมที่มีลูกบอลเต็มไปหมดเลย เล่นยังไงครับสอนหน่อยครับ
เป็นอย่างนี้ครับเอาไว้ตรงนี้
เขาจะมีจุดบอกใช่ไหมว่าเราจะใช้อะไรไว้ตรงไหนใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอ้น้องโปรดมีเตียงนอนอยู่ใต้นั้นด้วยใช่ไหมโอ้โหผู้ปกครองนอนตรงนี้แล้วก็เด็กๆก็นอนตรงเตียงสองชั้นได้เลยพ่อขอดูวิวของห้องโอเชียนหน่อยครับอู้เห็นอะไรบ้างครับตรงนี้ อุ้ยเห็นฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ตรงนู้น พ่อเห็นมินิฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ตรงนู้นแล้วก็เลเซอร์วอลด้วยครับ
แม่นแม่นแม่น
นี่ แล้วก็มีสระน้ำอยู่ตรงนู้นสวนน้ำอยู่ตรงนั้นด้วย
เพื่อนไหนวะสวัสดีเพื่อน โอ้พูดจะลงไปแล้ว
มีสวนน้ำอยู่ด้านขวา
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยลงไม่ได้พี่ปื้มเราต้องลงผ่านสไลเดอร์เท่านั้น นี่ผ่านลงสไลเดอร์มาเลย
ใช้ได้เยอะแรง
ลงมาเลยไม่ต้องกลัวครับมีเบาะรองรับอยู่
ถึงแล้วห้องไปปืน
ห้อง Forest ใช่ไหมครับนี่มาเลย
ไม่ใช่ ห้องโฟเลสเป็นมัน
ไหนครับไหนไหนไหนคีย์การ์ดพี่ปื้มบอกว่า สี่เจ็ดเก้าห้องนี้แน่เลยลองติดดูครับลองติดดูถูกห้องไหมครับ
ถูกครับ
ถูกโอ้ สวยมากอ้าวห้องสไลเดอร์ของพี่ปื้มจะเป็นแบบสไลเดอร์กระตึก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 นะอ่าพี่ปื้มสไลเดอร์ให้ดูหน่อยครับ นี่สไลเดอร์ยังไงครับในฮาร์เบอร์แลนด์พี่ปื้มก็ชอบสไลเดอร์แบบนี้นะตึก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  ตรงนี้ตรงของห้องพี่ปื้มเขาไม่มีเครื่องบดนะครับ จะมีเครื่องบดของห้องโอเชียนนะ แล้วก็มีต้นไม้ต้นไม้เป็นผลไม้สีสีนะเพื่อนๆอ่าเกมเหมือนกันมินิเกมผลไม้สีสีนะเพื่อนๆไหนครับ
แต่พี่มีมินิเกมเหมือนกัน มีมี
มีอะไรข้างในโอ้มีอยู่ด้านล่างเหมือนกันโอ้แต่แต่จะไม่มีลูกบอลนะครับนี่เป็นเหมือนเขาวงกตมากกว่าเนาะอ่าเป็นเหมือนป่าเขาวงกตนะเพื่อนๆนี
เพื่อนดูนี่
่ โอ้มีมินิเกมเยอะนะ
เพื่อนดูนะโปรด
ห้องฟอเรสมีมินิเกมเยอะกว่า
เพื่อนดูนะโปรด
ไหนครับน้องโปรดโอ้โห ต้องเป็นทาซานข้ามมาใช่ไหม ข้ามมาได้ไหมครับข้ามมาได้ไหมครับ โอ้
ซาตานเลยเหรอ
โหสองสีไม่เหมือนกันเลยนะเพื่อนๆนี่เป็นเหลือเหลือมีสีสุดท้ายด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เราจะได้เห็นพร้อมๆกันเลยด้วยโอ้โห ลิงตกแล้วครับลิงตกแล้วครับ
ลิงมันกี้ดอน
นี่ แล้วก็มาส่วนของเตียงนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเตียงสองชั้นเหมือนกัน
แบบนี้กระจกแล้วก็เห็นพวกเราด้วย แล้วมันมีกระจกมันเห็นพวกเราด้วย
โอ้ยเห็นพวกเราจริงๆด้วยนี
เห็นพี่ปื้มด้วย
่ พี่ปื้มมง
พ่อมองฟ้า
พี่ปื้มมงหลังคาไปแล้ว
พ่อไปดูวิวซีข้างนอกเป็น
อ้าวนี่อู้ดูมุมเตียงของห้องฟอเรสต์เป็นช้างกับลิงนะ โอ้สวยอ่ะซันชายพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเลย
แดงแดงแต่รู้ข้างแป้งรู้
โอ้ยเข้ามาแล้วว้าวอุ้ยไม่เหมือนของเด็กๆเลย
นี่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 
ใช่เก้าอี้ก็สีเหลืองน
ไม่มีสไลเดอร์ด้วย
ี่ ไหนครับ
ไม่มีสไลเดอร์
Little Sunshine ไม่มีสไลเดอร์
แต่มีอันนี้
แต่มีปีนป่าย อ่าปีนขึ้นไปเลยห้องซันชายไม่มีสไลเดอร์นะเพื่อนๆเราต้องปีนป่ายผ่านพี่ฮาร์เบอร์แลนด์ตรงนี้ขึ้นไป มีมินิเกมเหมือนกันเหรออุ้ยเป็นมินิเกมแบบกดนะเพื่อนๆนี่ แล้วเขาเล่นยังไงครับน้องโปรดเขาเล่นยังไงครับ
แบบนี้
อ๋อกดแล้วเขาก็จะเด้งออกมาใช่ไหมครับ
พี่อีท
นี่ตรงนี้ก็มีเป็นหน้ายิ้ม
ทำไงอ่ะ
เล่นยังไงครับเล่นยังไงครับพี่ปื้มมาสอนน้องโปรดหน่อยครับน้องโปรดเล่นไม่เป็นปีนป่ายอย่างนี้ก็ได้ปีนป่ายหน้าผาขึ้นไปก็ได้ครับ
พ่อ พี่เพิ่มพี่เพิ่มชอบ
เออสวยมากเพื่อนๆห้องสีเหลือง อ่าปีนป่ายเสร็จแล้วก็เข้าไปข้างด้านบนครับ อ่าผ่านอุปสรรคนิดหน่อยแล้วก็มา ลองเปลี่ยนหน้าให้เขาดูหน่อยครับพี่ปื้มลองเลื่อน
รู้ละ
ใช่ไหม นี่ไง ตอตีแล้วเฮ้ย อารมณ์เปลี่ยนเลยไหมครับหน้าเขาเปลี่ยนอารมณ์ก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ เฮ้
โอ้น่ารัก
โอ้แม่เข้าได้ห้องสัญชายสัญชายผู้ใหญ่เข้าก็ได้ง่ายกว่านะ
อันนี้น้ำบอกไม่มีมี
ด้านล่างก็มีนิเกมเหมือนกัน
นี่นี่นี่เกมเป็นพี่ปื้มเอามา
ไหนเป็นยังเกมอะไรครับ
ไม่นี่เกมอะไร
เกมอวกาศใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นเกมอวกาศนะครับ
เข้ามา
ไหนพี่ปื้มเข้าไปให้ดูพี่ปื้มมาเล่นให้ดูนะ
เขาเล่นยังไงครับเขาเล่นยังไงครับ
ให้ดู
เฮ้ยดูดครับเพื่อน
อ๋อเป็นแม่เหล็กดู
เพื่อนสามารถนั่งได้ด้วย
อ๋อนั่งเล่นพร้อมกันสองคนเลยใช่ไหมครับอ๋อเอา
โอ้ยมันมีสองอัน
อ๋อเอาแม่เหล็กเข้าไปอยู่ในด้านในใช่ไหมแล้วก็หมุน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 โอ้มีสองอันเล่นได้พร้อมกันเลย
โอ้
เอ้ยมีใครผ่านไหมครับมีใครผ่านไหมครับ
ย ยังครับ
โอ้โหเล่นได้ทั้งวันเลยนะครับ
โอ้ยยัง
พี่ปื้มขึ้นไปแล้วพี่ปื้มขึ้นไปแล้วพี่ปื้มขึ้นไปแล้วเอ้ยชนอุปสรรคซะก่อน
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาดีเพื่อนมาดีเพื่อนเดี๋ยวนี้
เพื่อน
ครับ
มาดีเพื่อนมาดีโอเค
อืมดูตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมเราสามารถทะลุเตียงนอนที่ชั้นสองได้เหมือนกันนะ
เพื่อนมีทีวี
อ่ามีทีวีสมาร์ททีวีด้วยนะ แล้วก็โอ้โห เพื่อนๆ ภาพอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ เป็นภาพของซันชายเพื่อนๆ ที่นี่มีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งขนาดใหญ่ จอยจังเกิล มีสไลเดอร์ มีบ่อทราย มีสนามฟุตบอล มีเครื่องเล่นมินิไวกิ้ง นี่นะครับ เรือจะโยกขึ้น โยกลง เสียวมากๆ สนุกมากๆ นู่นพี่ปื้มอยู่ด้านหลังเห็นไหมทุกคนแกว่งขึ้นสูงมากมันมาก นี่เครื่องเล่นซิปแซปเลเซอร์รถแข่งทะลุมิติ เราจะได้ขับรถ หมุนพวงมาลัยเล่นกับเพื่อนๆได้หลายคนเลยนะ เราหมุนพวงมาลัยรถก็จะวิ่งไปกว้างขึ้นเลย มีขี่จักรยาน มีขี่สกูตเตอร์ เอ้มันมาก ห้องซอสพริกสำหรับคุณหนูหนูมีระบายสี พับกระดาษ ต่อโดมิโน หรือว่าการ์ตูน สนุกมากๆ Game Room ห้องเกมที่ไม่ต้องหยอดเหรียญ มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะ มีชุดบาส มีกดปุ่มสี มีโต๊ะเตะบอลสนุกมากๆ
โอเคนะคะทุกคนวันนี้ห้องสามธีมสามสีเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆชอบสีอะไรมากที่สุดลองเลือกดูแล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ ที่บัลโคนี่ คอร์ทยาร์ด ศรีราชา
เจอกันใหม่คลิปหน้าคร
บ๊ายบัาย
บ
สวัสดีครับ